เปิดประวัตินิกภูมิใจไทยไม่ธรรมดาจากอดีตอนาคตใหม่สู่คนเปิดคดีหุ้น ITV เปิดประวัตินิกภูมิใจไทยจากอดีตอนาคตใหม่สู่คนเปิดคดีหุ้น ITV พิธาเขาคนนี้คือใคร วันนี้เราจะพาไปรู้จักเขาให้มากขึ้นกันว่าเขาคนนี้คือใครจากอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ แต่ล่าสุดกลายเป็นคนเปิดคดีเอาผิดพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยนิกภูมิใจไทยชื่อจริงนิกแสงสิรินาวินเป็นอดีตผู้สมัครสสกทม.พรรคภูมิใจไทยโดยนิกคือคนที่เคยโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ว่ากำลังจะมีนักการเมืองบางคนโดนคดีหุ้นสื่อ พร้อมโชว์ภาพประกอบเป็นรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ประจำปี 2566 ประวัตินิกแสงสิรินาวินเคยเป็นอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่และเคยถูกส่งลงสมัครรับเลือกตั้งสสด้วยเมื่อปี 2562 แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง หลังจากนั้นบทบาทของเจ้าตัวในแวดวงการเมืองหายไป กระทั่งปี 2565 ในช่วงการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครและสก.เจ้าตัวลงสมัครรับเลือกตั้งสก.เขตสายไหมในนามกลุ่มรักกรุงเทพแต่พ่ายแพ้ไป กระทั่งในการเลือกตั้ง 2566 เจ้าตัวย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทย และถูกส่งลงเลือกตั้งสสกทมเขต 17 คลองสามวาแต่มิได้รับการเลือกตั้งเช่นกันนิกแสงสิรินาวินปัจจุบันอายุ 39 ปีบุตรชายพลตำรวจโอนักเทคนิคการแพทย์สิทธิเดชแสงสิรินาวินหรือหมอโซย อดีตรองแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและเจ้าของร้านขายยานพรัตน์ปัจจุบันนิกเป็นกรรมการบริษัทอย่างน้อย2แห่งได้แก่บริษัทซอโบนจำกัดประกอบกิจการให้บริการติดตั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2565 มีรายได้รวม 1,089,318 บาทขาดทุนสุทธิ 450,994 บาทบริษัทนพรัตน์เทรดดิ้งประเทศไทยจำกัดจำหน่ายปลีกยารักษาโรคนำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2565 มีรายได้รวม 35,046 บาทขาดทุนสุทธิ 14,186 บาท